คุณหมอไอซ์เปิดรายการแล้วค่ะ
อ้าวเหรอ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมอถนัดดู หมอถนัดดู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 
หมอถนัดดูดว่าดูดอะไรคะคุณหมอ
ดูดไขมันสิครับ หมอถนัดมากที่เอมาร่าคลินิกของเราดูดไขมันมาหลายพันเคส ปลอดภัยแน่นอน ไปไปดูเคสที่หมอเพิ่งดูดไขมันเสร็จกัน สวัสดีครับ หมอไอเอมาร่าคลินิกนะครับ ก็วันนี้มาดูเคสรีวิวนะ รายการหมอถนัดดูดนะครับ ก็เป็นเคสที่เอมาร่าคลินิกสาขาราชพฤกษ์นะครับ เป็นเคสที่น่าสนใจหมอก็เลยมาเล่าเคสนี้ให้ฟังเนาะ เคสนี้เป็นเคสผู้ป่วยหญิงไทยอายุ สี่สิบแปด ปีนะฮะ แล้วก็น้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะฮะ เคสนี้เดิมใส่เสื้อผ้าไซส์ เอ็ม นะครับ แล้วก็คนไข้มีความกังวลในเรื่องของท้องกับเอวนะครับ เคสนี้ แต่ต้องบอกว่าเคสนี้จริงๆคนพอคนไข้อายุค่อนข้างสูงอายุ สี่สิบแปด นะครับ มีปัญหาเรื่องผิวค่อนข้างเยอะ เพราะงั้นจริงๆปัญหาเคสเนี้ยไม่ใช่มีปัญหาแค่เรื่องไขมันส่วนเกิน จะมีปัญหาเรื่องผิวที่มีความย้วยด้วยนะฮะ ผิวที่มีความย้วยคือผิวที่ลักษณะดึงออกยืดออกมาได้เยอะนะ นิยามของคำว่าย้วยนะ ก็คือหนึ่งดึงดึงยืดออกมาได้เยอะ แล้วเวลาปล่อยอ่ะมันไม่คลายตัวกลับไปในที่ที่เดิมนะฮะ อันนั้นคือผิวที่ย้วย ซึ่งผิวที่ย้วยกับไขมันส่วนเกินรักษาคนละสาเหตุกัน รักษาคนละวิธีกันเนาะ ก็เคสเนี้ยหมอก็เลยแนะนำคนไข้ว่าเออเราใช้วิธีการดูดไขมันโดยวิธี body jet เพราะคนไข้กังวลเรื่องความระบมนะครับ ก็เราใช้เป็น body jet ก็จะได้ข้อดีในเรื่องของบวมเขียวน้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบวมเขียวน้อยจริงไหมนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ผิวย้วยตรงนี้เราก็จะใช้เป็นเครื่อง J Plasma ก็เป็นเทคนิคของที่ เอมาร่า Clinic นะครับ เรียกว่า Plasma Jet เนาะอ่ะมาดูเคสกันว่าก่อนทำคนไข้มีลักษณะเป็นยังไงเนาะ เห็นไหมว่าภาพ before ของคนไข้คนนี้เคสนี้จะมีไขมันสะสมอยู่ตรงแถวบริเวณรอบสะดือ ทั้งท้องบนท้องล่าง แล้วก็จะมีเส้นขีดตรงกลาง อย่างเงี้ยแสดงว่าคนไข้มีทั้งไขมันส่วนเกิน แล้วก็มีผิวที่ย้วยเกินขนาดแน่นอนทำให้เลยเกิดลักษณะของผิวที่เป็นพับคล้ายๆเป็นชั้นๆเนาะเพราะงั้นถ้าเป็นเคสนี้เราดูดไขมันอย่างเดียวรับรองว่าไม่สวยแน่นอนผิวผิวคนไข้จะเป็นลักษณะเส้นๆเลย ถ้าเราเลือกที่จะดูดไขมันอย่างเดียว เพราะงั้นเคสนี้เราต้องดูดแล้วก็ทำกระชับผิวเพื่อลดขนาดพื้นที่ผิวของผิวด้วย แล้วก็ทำให้ผิวแนบชิดกับกล้ามเนื้อถึงจะได้เป็นผิวที่ firm นะครับ แล้วตรงเอวเห็นไหมว่าคนไข้เนี่ยเป็นลักษณะตอนแรกเป็นแนวตรงเลย เป็นแท่งตรงไม่มี curve เลยนะซึ่งคนไข้อยากได้ curve ตรงนี้ขึ้นมานะครับเคสนี้เราก็เลยใช้เป็น body jet ดูดแล้วก็ทำ J Plasma รัดเข้าไปอีกทำให้ทำให้ตรงช่วงเอวเนี่ยคอดมากเดี๋ยวไปดูกันนะครับให้ดูเห็นทีหนึ่งเห็นไหมว่าด้านข้างเนี่ยคนไข้มีพุงอยู่ตรงบริเวณกันตรงแถวรอบสะดือเนี่ยเยอะมากทั้งท้องบนและท้องล่างแล้วก็มีเส้นขีดตรงกลางที่เป็นความย้วยเนาะเนี่ยเห็นด้านข้างนี้ยิ่งเห็นชัดว่ามีท้องยื่นออกมาเลยนะฮะแล้วก็ตรงช่วงเอวก็มีไขมันพอกอยู่ เนาะอ่ะเคสนี้หมอดูดไปเรียบร้อยแล้วไขไขมันเคสนี้หมอดูดออกไปท้องเอวรวมกันได้ หนึ่งพัน หนึ่ง หนึ่งพัน ซีซีนะครับแล้วก็ทำ J Plasma ไปด้วยนะครับก็อ่ะมาดูหลังทำทันทีเนาะอ่ะอันนี้ให้ดูด้านหน้าก่อนอ่ะ เห็นไหมพอหลังดูดเสร็จปุ๊บนัดไขมันที่อยู่รอบๆท้องตรงนี้ที่ตอนแรกปูดขึ้นมาก็จะแบนเรียบลงไปทันทีนะฮะ แล้วก็ชั้นที่เคยมีตรงนี้เราใช้ J Plasma ในการยิงทำให้ผิวตรงนี้แนบแนบเรียนสนิทนะครับแล้วก็ลองดู ว่าผิวหลังทำทันทีนะตึ๊ดผิวมีความ firm มากขึ้น ดึงดึงขึ้นออกมาได้น้อยแล้วเวลาปล่อย เด้งกลับนะฮะอันนี้คือผลแค่ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วพอผ่านไปประมาณ สามถึงหก เดือนผิวก็จะกระชับมากกว่านี้อีกนะครับแล้วลองดูตรงช่วงเอวที่ตอนแรกของคนไข้เห็นไหมเป็นแนวตรงตอนนี้คนไข้มี curve มากขึ้น เนาะมีแนว V line มากขึ้นเนาะโอเคอ่ะลองให้ดูด้านข้างมุมด้านข้างหน่อย เนาะทั้งท้องบนท้องล่างตอนนี้หายหมดนะฮะ โอเคอ่ะลองมาดูด้าน แนวนอนเห็นไหมนะท้องที่เป็นลักษณะนูนป่องออกมานะตรงนี้นะครับ นูนป่องออกมาตอนนี้ก็เรียบแบนสนิทนะฮะ เคสนี้ก็สามารถเปลี่ยนไซส์ได้อยู่แล้วนะครับ โอเค นะเคสนี้ก็ใครที่มีลักษณะเคสเป็นดูแล้วว่าตัวเองมีหุ่นลักษณะแบบนี้เนาะอายุอย่างนี้น้ำหนักส่วนสูงเท่านี้ก็ลองดูว่าผลลัพธ์หลังทำมันจะได้ประมาณนี้นะครับโอเคก็ถ้ามีเคสไหนที่น่าสนใจหมอจะเอามาให้ดูอีกนะครับโอเคบ๊ายบาย